สวัสดีครับลุงพร้อมครับ ครับลุงพร้อมครับพบกันวันนี้นะครับตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกห้า ลุงพร้อมครับงานมหกรรมเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับงานนี้ท่านนายอำเภอต้องขอบคุณทุกทุกฝ่ายนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันจัดงานประเพณีที่ดีงามของชาวอำเภอศรีสงครามนะครับโดยเฉพาะหน่วยรักษาความปลอดภัยลุงพร้อมครับทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีสงครามนี่ก็ได้ทำคลิปนะครับเพื่อที่จะได้ดำเนินการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับการ จัดงานก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับพบกันใหม่ปีหน้าปีนี้คนเยอะเหลือเกินลุงพร้อมครับและก็นอกจากนั้นแล้วนะครับที่ศรีสงครามเราก็มีกีฬาลูกหลานนะครับศรีโคตรบูรณ์เกมนะครับเมื่อวานนี้เจริญพรคำจารย์ก็มีโอกาสไปชมนะครับที่ตลาดพูนสุขก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับมีการมอบรางวัลนาก็เป็นตัวแทนนะครับยินดีกับจังหวัดที่เป็นตัวแทนไปแข่งขันต่อไปนะครับและนอกจากนั้นแล้วลุงพร้อมครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับกีฬาสพปนครพนมเขตสองนะครับที่อำเภอนาทมเป็นเจ้าภาพนะครับเจริญพรอยู่ที่นั่นสิบห้าปีนะครับก็ไปแวะเยี่ยมลูกหลานนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ลุงพร้อมก็มี เอฟ ซี นะอยู่ตรงนั้นนะผอ.ขวัญพลแก่นเท้านะครับเพื่อนเจริญพรคำจารย์ก็ฟังทาง เฟซบุ๊ก ทุกวันเลยทางนาทมนะครับ ในส่วนของกีฬาครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่สิบเอ็ดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคุณครูประกาศสิทธิ์ก็ส่งข่าวมาเพิ่มเติมนะครับก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับก็จะมีการแข่งขันกีฬางานนี้นะครับทางท่านดร.อัมพรพินสานะครับซึ่งเป็นเลขาธิการกพฐนะครับก็จะมาเป็นประธานนะครับเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ขอเชิญชมขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่สวยงามนะครับทั้ง ยี่สิบ จังหวัดนะครับซึ่งก็ขบวนพาเหรดก็จะแยกเป็นสองสายนะครับงานนี้ใช้วงดุริยางค์จากเจ็ดโรงเรียนด้วยกันลุงพร้อมครับไม่ว่าจะเป็นวงดุริยางค์จากปิยมหาราชาลัยธาตุพนมนาแกสามัคคีวิทยานครพนมวิทยาคมศรีบัวบานวิทยาคมนาแกพิทยาคมแล้วก็อนุบาลนครพนมเรียกว่ายิ่งใหญ่ตะขานตาก็แล้วกันนะครับเชิญนะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้ที่สนามกีฬากลางของจังหวัดนครพนมเอาวันพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับสมาชิกสหกรณ์ทรัพย์ครูจังหวัดนครพนมนะครับก็จะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม วันพรุ่งนี้นะครับคิดว่าทุกท่าน ก็คงจะมีชื่อนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับในการที่จะเข้าร่วมประชุมนะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ห้องประชุมหนองบึกนะครับชั้นสามนะครับอำเภอเมืองนครพนมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมขอเชิญสถานศึกษาเข้าร่วมการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะประเภททีมห้าคนนะครับระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาอาชีวศึกษา นะครับก็จะมีการแข่งขันรอบคัดเลือกแล้วก็รอบชิงชนะเลิศเอายังไงสอบถามรายละเอียดที่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมหรือนครพนมของเราก็น่าจะมีข้อมูลนะครับลุงพร้อมครับวันนี้รายงานเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ครับอ้าวเชิญชวนเชิญชวนเชิญชวนนะครับลูกหลานที่มีฝีมือ นะครับหลายโรงเรียนนะหลายโรงเรียนก็มีความเก่งกล้าด้านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสามผงวิทยาคมใช่ไหม โรงเรียนสามผงวิทยาคมโรงเรียนบ้าน ทางหาดทางบ้านแพงนะโรงเรียนเล็กๆนะครับเอา นะครับก็ เชิญชวนนะครับเข้าสมัครเพื่อพัฒนาลูกหลานของเรา นะครับ สำหรับกีฬานะอย่างที่บอกแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกีฬาอำเภอ กีฬาเขตกีฬาเขตกีฬาเขตวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการชิงชนะเลิศนะครับรายรายการประเภทต่างๆเนาะทางสนามก็คงจะมีการเตรียมความพร้อมอ้าวลูกหลานนะครับแข่งกันเรียกว่าสุดๆไปเลยนะครับสุดๆสุดๆยอดๆไปเลยนะครับที่อำเภอนาทมสามสนามใช่ไหมท่านผอ.นพร สนามโรงเรียนนาทมวิทยาท่านอาจารย์วัฒนชัยอยู่ตรงโน้นนั่น ลานกีฬาอบตนาทมนะครับแล้วก็โรงเรียนบ้านนาทมนะครับเอาเชียร์และให้กำลังใจลูกหลานของเราก็แล้วกันทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตรีนุชเทียนทองนะครับได้บอกว่าได้มีการมอบนโยบายการตรวจราชการนะครับต้องมีเป้าหมายชัดเจนเน้นการสื่อสารเชื่อมต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่เสมอ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับสามารถสะท้อน ปัญหานำไปสู่การแก้ไขให้ตรงจุดนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับยังมีการมอบของขวัญปีใหม่ นะครับให้แก่ ผู้ปกครองนะครับเรียกว่าคืนความสุขให้กับประชาชน นะครับมีการปรับเพิ่มค่าใช้จ่ายรายหัวนะครับรัฐอัดฉีดกว่า แปดพัน ล้านบาทนะครับตั้งแต่ปีหกหกปีหน้าถึงปีหกเก้าของขวัญปีใหม่จากกระทรวงศึกษาธิการก็มีการสนับสนุนต่อเนื่องสี่ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วยผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษานะครับทั้งเป็นค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบ ช่วยสถานศึกษาก็ในเรื่องค่าจัดการเรียนการสอนนะครับค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนี่นะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ได้ช่วยเหลือนะครับเอามาดูเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราที่ส่งมาทางไลน์นะครับวันนี้เป็นวันพระนะส่วนมากก็จะเป็นภาพอินโฟกราฟิกวันพระสวยๆยี่สิบสองธันวาคมสองห้าหกห้าแรมสิบสี่ค่ำเดือนหนึ่ง นะครับวันนี้เป็นวันพระนะครับทุกครั้งที่ เราว่าคนเลว ก็เท่ากับเราประจานความมืดดำในใจตัวเองเห็นสิ่งไม่ดีของใครจงเตือนตัวเองว่าอย่าทำนะครับหลวงปู่ไมอิน อินทสรินะครับได้เทศไว้นะครับก็ เป็น ข้อมูลข่าวสารที่เพื่อนไลน์ส่งมานะครับใจคนใจใครก็ใจเขา จะให้เหมือนใจเราอย่างไรได้ต่างคนต่างคิดต่างใจจะยึดมั่นไปทำไมกับใจตนนี่ก็ นะครับผู้ที่แต่งไว้นี่โอ้สุดยอดนะครับใจของใครก็ใจของมัน เอาละครับฟุตบอลเมื่อคืนนี้เป็นยังไงฟุตบอลเมื่อคืนนี้โอ้นะครับทางประเทศไทยของเราก็ถล่มเลยนะครับแหม บรูไนใช่ไหม นะครับห้าประตูต่อศูนย์ไปเลยนะครับฟุตบอล ชิงแชมป์อาเซียน นะครับ ส่วนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับคาราบาวขับคาราบาวขับเมื่อคืนนี้นะครับก็ เอฟ ซี นะครับทีม เอฟ ซี ของทีม ทีม เอฟ ซี ของเจริญพรคำจารย์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะบอลลี่สองประตูต่อศูนย์เข้ารอบฟุตบอลคาราบาวแบ็กเบิร์นแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งสี่ แล้วก็ชานตัน นะครับ ชนะจุดโทษ สี่สาม ไบรตันนะครับก็เริ่มแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน ก็ระมัดระวังนะครับก็มีแอปเตือนมาตลอดนะโดยเฉพาะคนที่ใช้แอปกรุงไทยเนี่ยครับถ้าเขาบอกว่า มีบอกว่าให้มีการอัปเดตข้อมูลอะไรต่างๆก็ก็อย่าไปอัพนะครับโอ้มันหลายอย่างจริงๆทุกวันในพวก อะไรพวก <coughs> พวกมิจฉาชีพเนาะ นะครับพวกมิจฉาชีพมันทำมันเยอะแท้ทุกวันนี่ นะครับพูดถึงฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนแล้วนะครับทางบอลไทยนะครับเพจบอลไทยเขาบอกว่าเช็คอันดับชิง เช็คอันดับชาติชิงแชมป์อาเซียนคัพสองพันยี่สิบสอง นะครับอันดับที่เก้าสิบหกของโลกนะครับก็เป็นเวียดนามนะครับก็คืออันดับอันดับหนึ่งในอาเซียนนั่นแหละ อันดับสองไทยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอันดับสามฟิลิปปินส์หนึ่งร้อยสามสิบสี่อันดับสี่ มาเลเซียอินโดนีเซียเมียนมา สิงคโปร์กัมพูชาลาวบรูไนนะมีการจัดอันดับกันไปนะครับตอนนี้ก็มีการแข่งขันนะครับก็ไม่มีการถ่ายทอดโอ้ยนะครับถ่ายทอดอื่นทอดถ่ายเบิร์ดแต่นี่ไม่ได้ถ่ายทอดเนาะ วิห้าวิธีทำแล้วมีความสุขนะครับก็คือไม่ยุ่งกับชีวิตคนอื่น ไม่ขัดความสุขของคนอื่นไม่คิดแทนคนอื่นไม่อิจฉาคนอื่นไม่ดูถูกดูแคลนคนอื่น ความสุขในทุกๆวันเกิดจากการไม่คิดมากไม่คิดลบไม่ได้แปลว่าโลกต้องสวยตลอดแต่แปลว่าสุขภาพจิตเราดีนะครับ พระราชินีแห่งภูฏานจะเสด็จมาลงนามถวายพระพรเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาโอ้ นะครับก็ขอทรงพระเจริญทรงหายพระประชวรนะครับสำหรับองค์พาเนาะ อยากไปเที่ยวนะครับอยากไปเที่ยวเข้าอุทยานแห่งชาติฟรีสองวันทั่วประเทศนะครับก็คือสิ้นปีเก่านะครับวันสิ้นปีเก่าส่งท้ายปีใหม่ ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมถึงวันที่หนึ่งมกราคมนะครับทั่วประเทศ นะฟุตบอลย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแม่ขออภัยนะ ทางเวียดนาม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 เนี่ยโอ้โหนะครับชูฟอร์มโหดเลยนะตอนนี้นี่ชูฟอร์มโหด นะครับเอาชนะ ลาวไปถึงหกประตูต่อศูนย์ป้าฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูเอ่อ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิสองปีนี้ปีสองพันยี่สิบสองแล้วก็เมียนมาแพ้มาเลเซียนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับฟุตบอลเมื่อคืนนี้ไม่มีการถ่ายทอดแต่ว่าก็ก็สามารถที่จะดูได้นะครับทุกวันนี้นี่ดูทาง Facebook นะครับเพจต่างๆดูทาง YouTube นะครับถึงว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ชัด <laughs> แต่ว่าก็ก็พอดูได้นะอ้าวมีการพยากรณ์อากาศโอ้นี่ก็ ในยุคนี้ทำได้ทั้งหมดเนาะนะครับเราสามารถที่เข้าไปดูการพยากรณ์อากาศได้นะครับในแต่ละประเทศทั่วโลกเลยนะเมื่อเช้านี้เจริญพรก็ลองคำจางก็ลองเข้าไปดูนะศรีสงครามเราในขณะที่ศรีสงครามเรานี่ตอนเช้านะสิบสามองศาที่เชียงคานจังหวัดเลยนี่สิบเจ็ดองศาทางดานังดานังก็คือเวียดนามยี่สิบองศาเมืองเวนะครับเวียดนามก็สิบเจ็ดองศาทางกรุงเซี่ยงไฮ้นะครับประเทศจีนเนี่ยห้าองศาเม็กซิโกซิตี้นะครับประเทศเม็กซิโกนี่ยี่สิบเอ็ดองศาโอ้โหเราก็สามารถที่จะดู เขาเรียกว่าดูทั่วโลกได้เลยนะครับในแอปต่างๆทางสื่อออนไลน์ทางมือถือเรานี่แหละนะครับอือหือนะสามารถที่จะดูได้ นะครับมาที่เพื่อนไลน์นะครับส่งข่าวมาต่อเนื่องนะครับอะไรที่มันมีประโยชน์นะครับเป็นองค์ความรู้นะครับเจริญพรจางก็จะนำมาต่อ นี่ก็โอ้นะครับคนไทยเรานี่เศร้านะเรือหลวงสุโขทัยทำไมเรือบักใหญ่บักตูเนาะแต่เป็นไงครับ แต่ทำไมล่มได้ฮะนะงงๆตัวนี้แหละ เรือชูชีพอะไรต่างๆเป็นยังไงความปลอดภัยเนาะ อาร์เจนตินาประกาศ ให้วันเมื่อวานนี้แหละเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นวันหยุดของชาตินะครับเพื่อให้แฟนบอลนับล้านคนทั่วประเทศได้มีความสุขร่วมเฉลิมฉลองกับแชมป์ฟุตบอลโลกที่ยิ่งใหญ่ในรอบสามสิบหกปีของชาตินะครับโอ้กว่าที่จะได้มาไม่ง่ายนะ โบนัสสุดปังอันนี้ว่าไปแล้วนะครับโบนัสสุดปังนะครับโตโยต้าก็ถือว่าเป็นยังยังมีเยอะนะครับยังมีเขาเรียกว่าได้กำไรนะครับเขาก็แจกโบนัสลูกน้องทีมงานนะ นะครับมาที่เพจต่างๆทีนี้เพจต่างๆในสื่อออนไลน์นะครับทางช่องเจ็ด ช่องเจ็ด เอช ดี News วันนี้เป็นไงช่องเจ็ด เอช ดี News ช่องเจ็ด เอช ดี News วันนี้มีข่าวอะไร นะครับ รายการลดหย่อนนะครับรายการลดหย่อนภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลังใจจาก เจ็ด เอช ดี ออนไลน์ นะครับพลังใจจาก เจ็ด เอช ดี ออนไลน์บอกว่าวันนี้ปลดปล่อยความทุกข์ทิ้งไป แล้วใส่ความสุขในหัวใจแทนที่ วันนี้วันพระช่อง เจ็ด เอช ดี นี่บอกว่าบุญ วันนี้วันพระวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับแรม สิบสี่ ค่ำเดือนอ้าย ปีขาน บุญบุญจะให้คุณต่อเมื่อผู้ให้ลืมไปแล้วว่าเข้าไปจริงเลยลืม โรคแพ้สายตามองหน้าเป็นแทงเอานะครับระวังเหมือนกันนะตัวนี้นะ ธนาคารแห่งประเทศไทยสำรองธนบัตรปีใหม่หนึ่งแสนล้านบาทเอาพิมพ์ออกมา หนุ่มคลั่งยาแผลงฤทธิ์กัดเจ้าหน้าที่เวอร์อ๋อ นะครับพวกนี้นี่อันตรายเนาะ นะครับตอนนี้มีหลายช่องนะครับออกข่าวนะครับสาเหตุการเสียชีวิตนะครับจมน้ำอากาศหายใจกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับโอ้ยไม่อยากพูดเลยนะครับเอาหนาวหนาวหนาวมานี่ดีแล้วหนาวมาพวกเราก็จะได้ใส่เสื้อกันหนาวจะได้ใส่หมวกเนาะนะครับก็ขอให้หนาวหนาวนานๆกันแล้วกัน กำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ยังสูญหายยี่สิบสามคนโอ้ยมีใครเป็นใครบ้างนะครับช่อง เจ็ด เอช ดี News เขาก็ ลงข่าวสารทุกอย่างไว้เลยนะครับมาทาง Workpoint Today Workpoint Today อ่า Workpoint Today เป็นไงเซเลนสกี้โอ้เซเลนสกี้ตอนนี้เยือนสหรัฐนอกประเทศหนแรกหลังได้แพทริออตโอ้ยสนับสนุนเหลือเกินเนาะอเมริกาโต้โผใหญ่งานนี้นะครับสนับสนุนต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นอาวุธไม่ว่าจะเป็นเงินทองโอ้ยนะครับส่ง อาวุธไปให้คนมาทำมาฆ่ากันเนาะ ประชุมสภาล่มอีกครั้งนะครับยังพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกัญชาวาระสองไม่เสร็จเอาใกล้จะยุบ ใกล้จะยุบสภาหรือยังหรือว่าจะได้ หยุดแล้วนะครับสรุปไฮไลท์กรุงเทพมหานครแถลงผลงานรอบหกเดือนเก้าด้านเก้าดีโอ้มีการสรุปนะนะครับมันตัวเล็กเกินไปนะนี่ นะครับรอเขาสรุปมาและผลงานเป็นหกเดือนนะเป็นยังไงก็ ก็ดีนะครับ สุดท้ายก็คือประชาชน นะครับก็จะได้ประโยชน์นะครับนี่เมื่อสรุป ผลการพิสูจน์อัตลักษณ์ร่างผู้เสียชีวิตหกนายเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางโอ้ นะครับมีการบอกไว้อย่างดีเลยนะอ่ะเราก็ มีแต่ความเสียใจนะครับนายกบอกไม่รู้เรื่องนะครับสายันสสพรรคพลังประชารัฐทำปฏิทินรูปคู่ติดโลโก้รวมไทยสร้างชาติ กรรมาธิการทหารเรียกประยุทธ์ผบ.ทร.แจงชูชีพอุปกรณ์ช่วยชีวิตไม่พอ ปมเรือสุโขทัยอับปางมันต้องมีวิธีดีกว่านั้นนะผมว่านะเรือใหญ่ๆนะวิธีป้องกันเนาะ โพลชี้ชาวญี่ปุ่นไม่เห็นด้วย รัฐบาลเตรียมขึ้นภาษีนำเงินไปเพิ่มงบประมาณกระทรวงกลาโหม เงื่อนไขสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคงที่ ห้า ปีสำหรับผู้ประกันตนมาตราที่ สามสิบสาม จากหญิงชราใช้คอมแทบไม่เป็นสู่นักกีฬา อีสปอร์ต อ่าคนเรามันก็ต้องมีการพัฒนาได้นะ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง ขออย่าวิจารณ์ซ้ำเติมให้เสียหาย เทสลาประกาศหาพาร์ทเนอร์ทำสถานี supercharger โอกาสธุรกิจใหม่ของคนมีอสังหาริมทรัพย์นะครับ ส่งยานสำรวจใต้น้ำซีฟ็อกถ่ายภาพจุดเรือสุโขทัยอับปางเพื่อนำมาวางแผน กู้เรือโอ้ตอนนี้จมอยู่ใต้น้ำใช่ไหม อืมไม่น่าเชื่อเนาะ มาที่หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับกรุงเทพธุรกิจวันนี้เป็นขึ้นต้นโอ้ แจกโค้ชช้อปปิ้งของขวัญปีใหม่ที่จำไม่ลืมนะครับ Lazada เอา Lazada คนซื้อของเยอะนี่ก็คืนกำไรมาด้วยก็ดีเนาะห้าพาดข่าวหน้าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจวันนี้บอกว่าประสานเสียงแนะรัฐบาลปรับตัวสร้างจุดเปลี่ยนประเทศห้าพรรคลุยเศรษฐกิจดิจิทัล สิบทำเลทองซื้อเช่าที่โดนใจคนค้นหาบ้านประจำปีหกห้า สีจิ้นผิงลั่นถึงเวลาทุกฝ่ายหันหน้าเจรจายุติสงครามยูเครนนะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยสงครามนั้น นะครับไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์มาหาทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องประชาชนดีกว่ามั้งไปทำไมต้องไปเอา ประเทศชาติบ้านเมืองเนาะ สาม เอ็ม ประกาศเลิกใช้ พี เอฟ เอ เอส สารเคมีอมตะภายในปีหกแปดนะครับแม้เสียหาย สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์ วันหยุดยาวคริสต์มาสปีใหม่ไม่ใช่เทศกาลความสุขเสมอไปบางคนอาจเครียดและเศร้ากว่าเดิมนะเครียดยังไงเนาะ ช็อปดีมีคืนของขวัญปีใหม่ของรัฐบาลนะช็อปดีมีคืนนะครับการไปซื้อสินค้าถ้ามีใบส่งใบเสร็จอะไรต่างๆก็เอาเก็บไว้นะครับเก็บไว้ นะครับเพื่อที่จะได้คืนกำไร ซามาตี้เครื่องดื่มเมสซี่ฉลองชัยฟุตบอลโลกชาคู่กาย นักเตะอเมริกาใต้ ใครๆก็พูดถึงเมสซี่ตอนนี้นี่มีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสหรัฐ เข้าสู่ภาวะถดถอยปีหกหก โฆษณาปีหกหกโต สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ฟื้นเงินเฟ้อของแพง ฉุดปีนี้พลาดเป้า เทสลาเปิดให้ธุรกิจไทยร่วมเป็นเจ้าของสถานีซุปเปอร์ชาร์จนี่ก็เริ่มมาแรงเหมือนกัน เอาละครับมาที่ The Standard บัดนี้ The Standard มีอะไรไหมวันนี้
เนื่องจากนักลงทุนมองว่าธนาคาร
The Standard วันนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม นะครับ ยี่สิบสอง ธันวาคมเขาทรายแกเล็กซี่ ป้องกันแชมป์โลก สิบเก้า ครั้งติดต่อกันก่อนประกาศแขวนนวมโอ้ นะครับเขาทรายถือว่าสุดยอดนะครับ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เขาทรายแกเล็กซี่ป้องกันแชมป์โลก สิบเก้า ครั้งติดต่อกันก่อนประกาศแขวนนวมนะครับซึ่งเขาทรายแกเล็กซี่แชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ของสมาคมมวยโลกหรือ ดับเบิลยู บี เอ เป็นแชมป์โลกคนที่เก้าของเมืองไทยผู้ไม่เคยเสียเข็มขัดให้ใครเลยตลอดเวลา เจ็ด ปี นะครับซึ่งวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่เวทีมวยชั่วคราวสนามเทพ เทพหัสดินเขาทรายเอาชนะคะแนนอาร์มันโดครัสโตนักชกชาวเม็กซิกัน สร้างสถิติป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกได้ถึง สิบเก้า ครั้งติดต่อกันเป็นสถิติโลกสูงสุดของรุ่นจูเนียร์เบนตัมเวทนะครับอ้าวสุดยอดแล้วเขาทรายเขาทราย นะครับ ดีที่รักษาแชมป์ไว้เนาะไม่มีเสียให้ใครเลยโอ้สุดยอดเลยนะครับเขาทราย มาที่ผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะครับวันนี้วันพระ <coughs> หลวงปู่ผางบอกว่าความทุกข์จะสอนและเป็นบทเรียนเพื่อคอยเพื่อคอยเตือนให้ได้แก้ไขและจดจำ นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับทางผู้จัดการอินโฟชอบทำให้ลุงโมโหอยู่เรื่อยอ้าว มีบางส่วนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่มีคนเสียชีวิตไม่ใช่เรื่องที่จะมาซ้ำเติมไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดจาให้ร้ายเสียหายนี่แหละคือประเทศไทยเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะอะไรนี่โมโหแล้ว โอ้โหนะครับทางผู้จัดการอินโฟกราฟิกก็ขึ้นภาพ ครับรายชื่อผู้ที่ สูญเสียนะครับกำลังพลที่สูญหายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยจม นะครับ เปิดของขวัญปีใหม่ของรัฐบาลนี่ก็หลายอย่างนะของรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังกระทรวงแรงงานกระทรวง ยุติธรรมนะทุกกระทรวงเขาก็จะมีของขวัญปีใหม่นะครับผู้จัดการอินโฟกราฟิกก็ได้ทำภาพอินโฟกราฟิกมาให้ชมนะครับอ่ะอะไรเป็นอะไรก็ คอยดูแล้วก็แล้วกัน เอาละครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้ต่อเติมต่อยอดนะครับจากข่าวเพื่อนครูมาต่อข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับวันนี้ก็คงได้ดำเนินการเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ